สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime เขมรตัดพ้อวัฒนธรรมคล้ายกัน คนหน้าคล้ายกัน ทำไมไม่มาเที่ยวประเทศกูบ้าง ก็นะ การท่องเที่ยวของประเทศไทยตอนนี้ถือว่าเป็นที่นิยมสำหรับชาวโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อของประเทศต่างๆ ที่ได้รับการโหวตหรือจัดอันดับจากสื่อนักลงทุน นักเดินทางจากทุกมุมโลกในเรื่องต่างๆนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งประเทศที่น่าลงทุนอีกด้วย ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลข้ามน้ำข้ามทะเลนำพาชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย ให้เดินทางมาเที่ยว และอาศัยอยู่ในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นอาชีพยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวที่ฝรั่งเขาอัพลง YouTube กันทุกวันจนเราเห็นกันว่อนเน็ตนี่แหละ ด้วยเหตุผลนานาประการนะครับท่านผู้ฟัง เช่นอากาศ ซึ่งว่าไปแล้วประเทศไทยจะมีช่วง high season ซึ่งช่วงปลายปีอากาศก็จะไม่ร้อนมากนัก และมีลมเย็นสบาย นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆ ในการมาเยือนประเทศไทยของนักท่องเที่ยวในแต่ละปี หรือว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทยนี่ก็ไปไกลระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆชาวต่างชาติก็พากันชื่นชอบ เช่นต้มยำกุ้งผัดไทย แกงเขียวหวาน นี่เมื่อเร็วๆนี้ ผัดกะเพราก็ได้อันดับที่ 1 ในการจัดอันดับเมนูที่ชาวมนุษย์โลกเราชอบมากที่สุดนี่แหละ รอยยิ้มและมิตรภาพ วัฒนธรรมที่งดงาม เทศกาลก็ตลอดทั้งปีของไทยเนี่ยนะก็จะมีเทศกาลต่างๆ ทั้งเทศกาลทางวัฒนธรรมทางศาสนาต่างๆ เช่นลอยกระทงสงกรานต์ปีใหม่โอ้ยชาวต่างชาติเองเขาก็ชอบหลั่งไหลกันเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เป็นเทศกาลที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวมาไม่น้อยเลยนะครับท่านผู้ฟัง นอกจากที่เล่ามาแล้วเนี่ยนะก็มีอีกเยอะมากมายที่เป็นสาเหตุว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงชอบมาเที่ยวที่เมืองไทย จากประเด็นนี้นะครับก็มีผู้ใช้ Facebook ชาวเขมรได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปวัดของไทยที่มีนักท่องเที่ยวมากมายเดินเที่ยวชม โดยเขาบอกว่าวัฒนธรรมคล้ายกัน คนหน้าคล้ายกันทำไมไม่ไปเที่ยวประเทศกูบ้าง ไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่พอเห็นแล้วคิดถึงประเทศ จากโพสต์นี้ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ฟัง เช่นบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาตรงๆเลยนะ มันเกี่ยวกับสินค้า การสร้างแบรนด์ การตลาดกัมพูชา มองถึงจุดแข็งและจุดอ่อน การวิเคราะห์ วัฒนธรรมคล้ายคลึงกัน แต่มันคือวิถีชีวิตของผู้คน ดูอย่างเชียงใหม่ก็คล้ายกรุงเทพ แต่ด้วยเอกลักษณ์เชียงใหม่สามารถทำให้แตกต่าง และวาดภาพนักท่องเที่ยวได้มาก โดยไม่ต้องแข่งหรือเทียบกับกรุงเทพเลย กัมพูชาไม่สามารถเติบโตได้ภายใต้เงาของกรุงเทพ มันต้องพัฒนาต้องใช้เอกลักษณ์ของตัวเอง ถ้าคิดว่าไทยกับเขมรเหมือนกัน ทำไมคุณไม่มาที่ประเทศไทย คัดลอกวัฒนธรรมไทยและสถาปัตยกรรมไทย แต่ไม่มีนักท่องเที่ยว อะไรทำให้ชาวเขมรคิดว่าวัฒนธรรมของพวกเขาคล้ายกับวัฒนธรรมของไทย ไม่คล้ายอย่ามโน ซึ่งจะคล้ายก็ได้รับอิทธิพลมาจากสยามไปเน้นๆ ถ้าจะให้ไปประเทศที่ได้รับซอฟต์พาวเวอร์ไปเที่ยวประเทศที่เขาดั้งเดิมไม่เติมแต่งดีกว่าไหม ไม่มีอะไรคล้ายกัน ไม่มีอะไรที่คล้ายกัน กัมพูชาเป็นเวอร์ชั่นปลอมของประเทศไทย มีหนึ่งอย่างแหละที่คล้ายกัน คือไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ส่องกระจกดูตัวเองก่อนนะเขมร ไฮไลท์ของประเทศคุณคืออะไร แม้นบางสิ่งจะคล้ายกันทางวัฒนธรรม แต่บางสิ่งก็ใช้ร่วมกันไม่ได้ และนักท่องเที่ยวสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนคือวัฒนธรรมไทย ไม่มีอะไรที่เหมือนกันหรอก เพราะกัมพูชากำลังพยายามทำหน้าที่เป็นประเทศไทยสาขา2นี่คือผลงานของการเรียกร้องวิถีไทยมากเกินไป ซึ่งของต่างๆ เช่น สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม เครื่องแต่งกาย อาหาร บันเทิง ศิลปะ และอื่นๆ นักท่องเที่ยวทราบว่าใครต้นฉบับ จึงไม่มีความสนใจให้พวกเขาไปกัมพูชา เพราะพวกเขาสามารถเห็นต้นฉบับและดีกว่ามากในประเทศไทย เขมรจำเป็นต้องเปลี่ยนความคิดและเดินตามรากเหง้าตัวเองเหมือนเมื่อก่อน เพื่อให้พวกเขาสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ถ้าวัฒนธรรมคล้ายกันก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงกัมพูชา ทำไมถึงยังไม่รู้ บ้านเมืองที่ไร้ชีวิต ไม่มีมนต์เสน่ห์ สับสนวัฒนธรรมตัวเอง ไม่มีใครอยากไปเยี่ยมเยียน ไม่มีใครอยากไปดูของเลียนแบบหรอกไทยต้นฉบับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าพวกคุณเปลี่ยนนิสัยก็จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเพิ่มขึ้นครับ อยากให้คุณมีความรู้สึกสงสัยบ้างว่าตกลงแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่เป็นโจรขโมยวัฒนธรรม ถ้าคุณเพียงแค่รู้สึกสงสัย อาจจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคนถึงมาประเทศไทยเยอะ และอาจจะทำให้คุณเข้าใจคำว่าต้นฉบับกับก๊อปปี้อย่างแท้จริง เขาดูออกไง อันไหนพิมเสน อันไหนเกลือ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาทุกสิ่งของโลก เหมือนตรงไหน คนไทยทุกยุคทุกสมัยไม่เคยขาดยอดฝีมือในการสร้างสรรค์ศิลปะอันวิจิตรงดงามทุกสมัย เขมรเป็นแรงงานที่สร้างสรรค์อะไรขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้สักอย่าง คอยแต่จะเคลมผลงาน หน้าไม่เหมือนกันเลย อัตลักษณ์ที่แตกต่าง เราแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครอยากเห็นเวอร์ชั่นคัดลอกอะไรทั้งนั้น ประเทศไทยคือผู้สร้างวัฒนธรรม ลืมการโฆษณาชวนเชื่อของชาวกัมพูชา และยอมรับในสิ่งที่โลกรู้ เบ้าหน้าฉันไม่เหมือนเธอเลยจ้ะ อย่ามาเหมารวม เพราะกัมพูชาเต็มไปด้วยวัฒนธรรมไทย แต่คุณยังคงเชื่อว่าคุณเป็นดั้งเดิม ในขณะที่ผู้คนทั้งโลกเขารู้ว่าคุณไม่ใช่ ทำไมพวกเขาถึงต้องไปประเทศที่ไม่มีเอกลักษณ์ พวกเขาควรไปชมวัฒนธรรมไทยดั้งเดิม แต่หากคุณกำลังพยายามที่จะเรียกร้องวัฒนธรรมไทย ใส่สไบทำอาหาร สิ่งเหล่านี้เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้โลกรู้ และวัฒนธรรมที่แท้จริงของคุณจะค่อยๆหายไป และแทนที่ด้วยวัฒนธรรมไทย ถ้าไม่สนใจก็อ้างไปเรื่อยๆ ดีกับไทยนะ เมื่อฝรั่งเขาถามคนกัมพูชาว่ากัมพูชามีอะไรน่าสนใจบ้าง ชาวกัมพูชาตอบอังกอร์วัด อังกอร์วัด และอังกอร์วัด รถไฟเก่าๆกับตลาดพื้นบ้าน คิดดู จีนฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่น มาดูกันเพียบ เขมรคิดสิ คิดสิ ใครจะไปเที่ยวจีนเขาสร้างนครวัดเป็นของเขาเองแล้ว ลอกแบบมาจากเขมรเหมือนมาก แล้วทำไมถึงจะต้องมาเที่ยวให้เสียเวลา นอกจากสถานที่ที่น่าสนใจแล้ว สาธารณูปโภคเป็นยังไง เดินทางสะดวกไหม ที่พักสะอาดไหม มีกิจกรรมอะไรที่เป็นจุดเด่น เช่นให้เข้ามานั่งพับหัวใจเยอะที่สุดในโลก แค่ฟังดูก็น่าเบื่อแล้ว ทำไมน่ะเหรอ เอาที่เบสิกก่อนนะ อย่าโกหก อย่าบิดเบือน ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องถามต่อแล้ว คนทั้งโลกดูออก เที่ยวเมืองไทยคือมานั่งดูต้นกำเนิดของศิลปะวัฒนธรรมไทย ไปกัมพูชาไปดูของเลียนแบบไทย กัมพูชาไม่มีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นของตัวเอง ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าถ้าเขมรไม่หลงวัฒนธรรม หาตัวตนเจอ ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาดูเหมือนไทย แต่การสร้างวัฒนธรรมไทยที่เขมรไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนอยากไปดูหรอก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยดีกว่า เขมรต้องหาความแตกต่างให้เจอ และนี่ก็คือความคิดเห็นที่ผู้คนเขาเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์ของชาวเขมรในหัวข้อที่ว่า วัฒนธรรมคล้ายกัน หน้าตาคล้ายกัน ทำไมถึงไม่มีคนมาเที่ยวบ้างนะครับ ส่วนท่านผู้ฟังล่ะครับ ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ช่วยคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ